สวัสดีครับ วันนี้มาเจอพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับผมพี่นนท์มีของใหม่มาให้เล่นนะครับผมเป็นกระดาษบินได้แบบนี้เลยนะครับผมเมื่อต้นคลิปพี่นนท์ก็เล่นไปให้ดูแล้วนะครับจับในลักษณะนี้นะครับผมแล้วก็ปัดไปข้างหน้ามันก็จะหมุนติ้ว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 ไปเลยนะครับผมเหมือนกงจักรเลยนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกให้เราเตรียมกระดาษ เอ สี่ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับผม สิบห้าคูณสิบห้า นะครับผมโอเคจากนั้นนะครับให้เราทำการพับสามเหลี่ยมนะครับผมมุมชนมุมแบบนี้เลย เล็งได้ตรงแล้วก็รีดได้เลยนะครับผม ปึ๊บโอเคพอได้ในลักษณะแบบนี้นะครับผมให้เราทำการเปิดออกมานะครับจากนั้นนะครับผมพับสามเหลี่ยมอีกมุมหนึ่งนะครับปึ๊บ เล็งตรงแล้วก็รีดนะครับ โอเคพอได้ในลักษณะแบบนี้นะครับผมให้เราทำการเปิดออกมานี่ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ โอเคขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราจะเอา มุมทั้งสี่มุมนะครับผมพับเข้ามานะครับเอามุมนี้มาชนกับตรงกลางเลยนะครับผมให้เราทำการพับเข้าในลักษณะนี้เลย ปึ๊บนี่นะครับผมเล็งตรงแล้วก็รีดได้เลย โอเคทั้งสี่มุมเลยนะครับผมพับเข้าแบบนี้นะครับ โอเคครับผมพอเราพับได้ทั้งสี่มุมแบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะเอามุมนี้นะครับผมมาชนกับขอบด้านนอกนะครับผมทั้งสี่มุมเหมือนกันนะครับ ทำการพับออกในลักษณะนี้เลยปึ๊บนี่เลยนะครับผมทั้งสี่มุมเลยนะครับ นี่เลยครับผมพอเราพับได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับเราก็จะเอาขอบนี้นะครับผมมาชนกับขอบนอกอีกหนึ่งรอบนะครับผมทั้งสี่มุมเหมือนกันนะครับผมทำการพับได้เลย โอเคครับผมพอเราพับได้ทั้งสี่มุมแบบนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับเราจะเอาขอบด้านนอกนะครับผมมาชนกับขีดด้านในนะครับผมพับสามเหลี่ยมเข้าแบบนี้เลยนะครับ ปึ๊บ โอเคครับผมนี่พอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปให้เราทำการเปิดออกมานะครับขั้นตอนนี้สังเกตดีๆนะครับผมมันจะยากนิดนึงนะครับ นี่นะครับผมสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับเปิดออกมาปุ๊บโอเคจากนั้นนะครับผมให้เราเปิดตัวนี้มาปุ๊บ เราก็ดันตัวนี้ออกมานะครับผมเห็นไหมมันจะมีรอยขีดอยู่นะครับให้เราดันออกมาปุ๊บ นี่แบบนี้นะครับ แล้วเราก็บีบตรงนี้แทนปุ๊บนี่ในลักษณะนี้เลยแบบนี้เห็นไหมเมื่อกี้อยู่อย่างนี้นะครับโอเคเอาใหม่นะ นี่เมื่อกี้อยู่แบบนี้นะครับผมเปิดออกมาปุ๊บ แล้วก็เปิดตัวนี้ออกมานะครับแล้วก็ดันตัวนี้นะครับผมนี่มันจะมีขีดอยู่แล้วก็บีบตรงนี้ปุ๊บนี่แบบนี้นะครับผมแล้วก็พับลงไปเหมือนเดิมปุ๊บนี่นะครับผมมันจะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับผมอีกข้างก็เราก็ทำเหมือนกันนะครับ เปิดออกมานะครับปุ๊บนี่เห็นไหมมันจะมีเส้นอยู่นะครับผมจากนั้นนะครับให้เราดันเส้นนี้ออกมาปุ๊บ แล้วก็บีบตรงนี้นะครับปุ๊บนี่ในลักษณะนี้เลยจากนั้นนะครับเราก็พับลงไปเลยนะครับปุ๊บนี่ นี่เลยครับผมเห็นไหม ทันไหมครับทุกคนให้เราทำแบบนี้นะครับผมทั้งสี่มุมเลยนะครับโอเคทำการพับได้เลย ปึ๊บนี่นะครับเดี๋ยวพี่นนท์ทำให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับผม นี่นะครับมันอยู่ในสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับจากนั้นนะครับเปิดออกมาปุ๊บ ดันอันนี้ขึ้นปุ๊บนี่มันจะมีขีดตรงนี้นะครับผมให้เราดันขีดนี้ออกมาปุ๊บแล้วเราก็บีบนะครับบีบขีดปุ๊บนี่แล้วก็กดลงไปปุ๊บนี่ ในลักษณะนี้เลยนะครับอีกข้างก็เหมือนกันเลยนะครับ ดันขึ้นมาบีบปุ๊บแล้วก็พับกลับลงไปปุ๊บนี่ ให้เราทำแบบนี้ทั้งสี่มุมเลย ปุ๊บนี่โอเคครับผมพอเราพับแบบนี้ได้ทั้งสี่มุมแล้วนะครับผมโอเคขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราเปิดตัวนี้กลับมานะครับหนึ่ง สองนะครับผมนี่ เปิดกลับมาข้างละสองทบนะครับหนึ่ง สองนี่ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับผมให้เราเปิดกลับมาทั้งสี่มุมเลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บนี่โอเคครับผมโอเคครับผมพอเราเปิดกลับมาได้ทั้งสี่มุมแล้วนะครับผมจากนั้นนะครับเราจะเอาขอบนี้นะครับผมมาชนขอบด้านในนะครับผมนี่มันจะมีขีดอยู่นะครับผมทั้งสองข้างนะครับให้เราทำการพับเข้ามาในลักษณะนี้เลยปึ๊บนี่นะครับ เห็นไหมทั้งสองข้างนะครับผม ปึ๊บ โอเคให้เราทำการรีดแบบนี้นะครับโอเคจากนั้นนะครับผมไอตัวที่เราพับเข้ามานะครับผมนี่ตัวที่เราพับพับเข้ามาแบบนี้นะครับก็คือเราจะเอามาล็อกด้านในในลักษณะนี้นะครับผมนี่ ปึ๊บ นี่ นี่นะครับผมเอามาล็อกแบบนี้นะครับผมด้านในปึ๊บแล้วก็พับลงปึ๊บนี่มันก็จะอยู่ในลักษณะนี้เห็นไหมครับทุกคน นี่ คือเอามาล็อกด้านในนะครับผมทั้งสี่ด้านนะครับ โอเคจากนั้นนะครับผมอันต่อไปนะครับผมเราก็จะพับเข้าแบบนี้เหมือนกันเลย ปึ๊บแล้วก็รีดนะครับ โอเคครับผมอันต่อไปนะครับนี่นะครับผมให้เราสอดเข้าไปปุ๊บนี่มันจะสอดยากนิดนึงนะครับผมให้เราต้องการพับอันนี้ขึ้นมานะครับโอเคจากนั้นนะครับผมให้เรามาประกบแบบนี้นะครับแล้วก็ดันเข้าไปปุ๊บแล้วก็กดลง นี่แบบนี้เลยนะครับผมนี่โอเคให้เราสอดแบบนี้นะครับผมทั้งสี่มุมเลยนะครับ โอเคครับผมตอนนี้นะครับผมพี่นนท์สอดได้ทั้งสามอันแล้วนะครับผมอันสุดท้ายมันจะยากนิดนึงนะครับผมต้องใจเย็นๆนะครับ ต้องใช้สมาธินะครับผมอันสุดท้ายนะ เราทำการพับเข้าเลยนะครับผมปึ๊บ นี่นะครับมุมต้องเหลี่ยมนะครับผมเราเล็งให้ดีแล้วก็รีดปึ๊บ โอเคอันสุดท้ายมันจะเข้ายากนิดนึงนะครับผมเพราะว่าอันอื่นเข้าไปหมดแล้วนะครับผมอันสุดท้ายจะเข้ายากนิดนึงให้เราทำการ พับอันนี้ขึ้นก่อนนะครับ ปึ๊บนี่ในลักษณะนี้นะครับโอเคจากนั้นนะครับผมให้เราทำการพับลงนี่พอพับลงปุ๊บใช่ไหม มันก็จะดันนะครับผมให้เรานำ ให้เรานำดินสอก็ได้นะครับผมนี่ให้เรานำดินสอดันเข้าไปนะครับปึ๊บนี่มันจะง่ายกว่านะครับผม ดันอันนี้ขึ้นแล้วก็ดันกระดาษแผ่นนี้เข้าไปนะครับ ปึ๊บดันขึ้นแล้วก็ดันกระดาษเข้าไปปึ๊บนี่เห็นไหม ดันเข้าไปมันจะล็อกได้แล้วเราก็บีบลงเลยปึ๊บนี่ นี่เลยครับผมก็จะได้ในลักษณะนี้เห็นไหมมันก็จะล็อกได้ทั้งสี่มุมเลยนะครับผมโอเค โอเคครับผมพอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนสุดท้ายนะครับให้เราพลิกกลับด้านมาปุ๊บนี่ในลักษณะนี้อันนี้มันยังตรงอยู่นะครับผมให้เราทำการรีดขอบนะครับ รีดขอบนะครับผมเอาดินสอรีดก็ได้นะครับปุ๊บนี่แบบนี้เลยนะครับ ให้มันโค้งนิดนึงนะครับผมไม่ต้องโค้งเยอะนะครับ ถ้าโค้งมากมันจะไปไม่ค่อยดีนะครับผม ปุ๊บนี่แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมนี่นะครับผมให้มันโค้งในลักษณะนี้นะครับแค่นี้พอนะครับผมนี่ ทั้งสี่มุมก็จะได้ในแบบนี้เลยนะครับโอเคครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมของเล่นกระดาษบินได้นะครับผมวิธีการเล่นนะครับให้เราจับในลักษณะนี้เลยแล้วก็เอานิ้วชี้เรานะครับผมปัดไปข้างหน้านะครับผมปัดไปข้างหน้าตรงนี้เราก็ปล่อยนะครับพอปัดแล้วก็ปล่อย มันก็จะหมุนไปในลักษณะนี้เลยนะครับผมเหมือนกงจักรเลยนะครับผมเท่ๆเลยโอเคครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ลองเอาไปพับเล่นกันดูนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับพี่นนท์สำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ